ประเด็นที่2ที่เราบอกว่าโอ้โหชาวนานี่เฮเกินเลยนะ
อืม
เสียงกึกก้องกันเลยทีเดียวเพราะว่าราคาข้าวนี่พุ่งสูงในรอบ16ปีแล้วนะ
ค่ะ
มาดูซิว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไร มีการพูดคุยนะคะโดยทางด้านของนายชูเกียรติโอภาสวงศ์นายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ค้าข้าวไทยได้มีการเปิดเผยถึงสถานการณ์การส่งออกข้าวในไตรมาสแรกนะคะไตรมาสแรกของปี 2567 นี้คือท่านบอกว่าค่อนข้างที่จะราบรื่นค่ะเพราะว่าคาดว่าจะมีปริมาณส่งออกข้าว3เดือนแรกนี้ประมาณอยู่ที่ 2.5 ล้านตันคือสูงกว่าปีก่อน3เดือนแรกที่มีการส่งออก3เดือนแรกของปีก่อนมีการส่งออกอยู่ที่ประมาณ2ล้านตันนะคะแต่ว่าปีนี้เนี่ย 2.5 ล้านตันกันเลยทีเดียวในไตรมาสแรกปัจจัยที่สำคัญที่มีการสั่งซื้อข้าวล่วงหน้ามาจากอะไรก็คือ มีการค้างส่งมอบจากปลายปี 2566 นะคะ
ค่ะ
ส่วนทางด้านประเทศผู้นำเข้าหลักอย่างอินโดนีเซียก็คือมีการประกาศเพิ่มการนำเข้าอีก 1.6 ล้านตันด้วยจากการประกาศนำเข้าทั้งปีนี้ไว้อยู่ที่2ล้านตันทำให้ปีนี้อินโดนีเซียจะมีการนำเข้าเป็น 3.6 ล้านตันสาเหตุที่อินโดนีเซีย จะนำเข้าของประเทศไทย เพิ่มมากขึ้นเข้าไปประเทศของเขาก็คือเนื่องจากความเชื่อถือในการส่งออกและความมั่นคงคุณภาพข้าวของไทยนะคะซึ่งเป็นปัจจัยที่เข้มแข็งของไทยแล้วขณะนี้ราคาส่งออกข้าวก็คือข้าวขาวนะคะที่สีแล้ว 5% ของไทยอยู่ที่585เหรียญสหรัฐต่อตันส่วนที่ปากีสถานคือ580เหรียญสหรัฐต่อตันที่เวียดนามจากเดิม620เหรียญสหรัฐต่อตันก็เหลืออยู่ที่570เหรียญสหรัฐต่อตันด้วยค่ะ
ค่ะเพราะไปดูตัวเลขแล้วเนี่ยไทยเราราคาข้าวดีสุดเลยนะคะเวียดนามยังเป็นรองเราอินเดียก็รองจากเราเหมือนกันในราคานะคะนอกจากนี้แล้วชาวนาปรังที่เกี่ยวสดที่เกี่ยวข้าวสดเนี่ยขายได้ 10,000 บาทต่อตันเหมือนกันนะคะทางสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยออกมาเปิดเผยนะคะว่าราคาข้าวนาปรังที่กำลังออกสู่ตลาดตอนนี้ถือว่ามีราคาสูงที่สุดในรอบหลายปีโดยเฉพาะข้าวเปลือกใช่ไหมข้าวเปลือกสดเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ขายกันอยู่ที่ตันละ 10,000 บาท ตันละ 10,000 บาท ถ้าเป็นข้าวแห้งก็ขยับขึ้นมาอีกเนาะเพราะว่าความชื้นมันน้อยใช่ไหมก็อยู่ที่
ค่ะ
11,000 ถึง 12,000 บาทต่อตัน แม้ว่าข้าวพื้นนุ่มสายพันธุ์เบอร์ 20 หรือ 80 ที่โรงสีเขาจะปรับลดราคาลงมาที่ตันละ 9,000 แต่ก็ยังถือว่าสูงกว่าปีที่ผ่านๆมาเหมือนกันนะคะตอนนี้ราคาตอนนี้ทำให้เกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปรังเนี่ยมีรายได้มากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาด้วยค่ะ
ค่ะก็ถือว่าปี 2561 นี้เป็นปีทองของเกษตรกรนะครับเพราะว่า
อืม
ข้าวเปลือกเนี่ยขยับพุ่งกว่า 10,000 บาทต่อตันนะคะตอนนี้ข้อมูลจากทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะเขามีการระบุด้วยว่าในปี 2566 ไทยส่งออกข้าวปริมาณ 8.76 ล้านตันนะคะก็คือเพิ่มขึ้น
ค่ะ
13.7% คือมีมูลค่าที่เกือบ 5.2 พันล้านเหรียญสหรัฐมีการเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน 29% อันนี้คือเป็นการส่งออกข้าวเปลือกนะข้าวขาว 5% ราคาเฉลี่ยทั้งปีก็คือ 587 เหรียญสหรัฐต่อตันขณะที่กรมการค้าภายในค่ะมีการรายงานด้วยเช่นกันว่าราคาข้าวเปลือกทุกชนิดปรับสูงขึ้นนะคะตามกันมาเลยโดยข้าวเปลือกหอมมะลิเนี่ยความชื้นร้อยละ
ค่ะ
15 อยู่ที่ตันละ 14,850 บาทค่ะ
ค่ะ
ข้าวเปลือกเจ้านะคะข้าวเปลือกเจ้าตันละ 12,300 บาทราคาข้าวปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของเกษตรกรไทยค่ะเพราะว่าภัยแล้งทำให้ความต้องการข้าวมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นประเทศอินโดนีเซียซึ่งมีผลผลิตในประเทศลดลงจากเดิมนะคะก็เนี่ยแหละเป็นปัจจัยที่จะต้องมีการนำข้าวเพิ่มเข้าประเทศอินโดนีเซียมากขึ้นก็คือเป็นอยู่ที่ 3,600,000 ตันจากเดิมที่เขาเคยสั่งเราอยู่ที่2 ล้านตันนะคะ
ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปอินเดียคือเขาเชื่อมั่นในการส่งมอบแล้วก็คงรักษาคุณภาพข้าวนี่เรียกว่าเป็น ปัจจัยที่เข้มแข็งมากๆเลยนะคะของไทยเราทีนี้ไปดูกันหน่อยรัฐเองก็เตรียมเสนอโครงการอื่นๆช่วยเหลือคนปลูกข้าวด้วย
ค่ะ
นะคะโดยเฉพาะโครงการ ค่าปุ๋ยคนละครึ่งนะคะที่จะช่วยผู้ปลูกข้าวโครงการนี้ค่ะมีเป้าหมายสนับสนุนค่าปุ๋ยโดยใช้หลักคิดตามหลักวิชาการนะคะว่าเกษตรกรใช้ปุ๋ยในอัตราไร่ละ50
อืม
กิโลกรัมครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่ก็เฉลี่ยไปครัวเรือนละไม่เกิน 1,000 กิโลกรัมอันนี้ก็เพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2567/68 สำหรับวิธีการจ่ายค่าปุ๋ยคนละครึ่งนั้น พี่น้องเกษตรกรหรือว่าใครที่แบบ อยู่ในเกณฑ์นี้ลองฟังกันดูนะคะนั่นก็คือจะให้เกษตรกรเนี่ยจ่ายค่าปุ๋ยครึ่งหนึ่ง รัฐก็สมทบอีกครึ่งหนึ่งเหมือนคนละครึ่งที่เราได้ยินกันบ่อยๆแต่อันนี้เป็นค่าปุ๋ยคนละครึ่งนะคะในอัตราปุ๋ยไร่ละ25กิโลกรัมครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่คือไม่เกินครัวเรือนละ500กิโลกรัมงบประมาณรวมอยู่ที่
ค่ะ
33,530 ล้านบาทลดลงกว่า 20,770 ล้านบาทจากโครงการไร่ละ 1,000 บาทนะคะดำเนินโครงการผ่านกรมการข้าวนะคะเขาจะมีการตรวจสอบสิทธิ์โดยธกส.แล้วก็จะมีการส่งมอบปุ๋ยให้กับเกษตรกรในพื้นที่ต่างๆต่อไปด้วยค่ะ